สวัสดีครับผม จะมาเล่นเกมวาโลรุนแห่วาโลแรนต์แห่ถูกแล้ว นะคะ
I got the spike.
โอ้ป้องโอ้ป้อง ป้องป้องโอ้ ไอ้เหี้ยตีนอะ
Last player standing. Spike down A. 30 seconds left.
จะกัดกราฟ อยู่ไหนครับ
Out of charges. Stim beacon here.
One enemy remaining. 10 seconds left.
You man ready for a light show?
Can someone get this? Can someone get this?
ভাই নিজের নিজে না সমস্যা কি তোমার কাছে?
Yes, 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 yes.
আমি স্পেক্টার কিনছি, আমার লাইট কিনছি, আমি আগে কিছু কিনি।
Yes.
Bro, এখন তুমি খারাপ।
Yes, yes, yes.
তুমি অনেক চাইছো মানুষের।
Yes, yes. เนี่ย อุ้ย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  มันมีควันมันมีควัน
রেনা তোমার পিছনে বাচ্চা।
One enemy remaining.
Yes sir, yes sir. แต่ทีมเราก็ยังชนะอยู่ดี
I'll teach you to respect their elders.
สวยเดลาวสวยเดลาวพ่อเนี่ยสวยเดลาวสวยเดลาว อ้าว หลุดเกม เชื่อไปโดนปุ่มเนี้ยเนี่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 ยนี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มวินโดว์เนี่ยปุ่มวินโดว์เนี่ย ไปโดนปุ่มเนี้ยปุ่มวินโดว์ ฮะ
Someone get this.
ก็ต้องเข้ามาอีกเนี่ยโอ้ยยังมีด
নিজের মানে শেষ করো।
ওই যে গান ফেলে রাখছে।
กูจะไปให้พวกมันกินขี้ไม่ใช่ดีไฟ ปาไปให้พวกมันกินขี้
আমি যদি ব্রিমস্টোন
เย็ดเย็ดเย็ด
ওরে মেরে দিতাম।
มึงกินขี้ไปเลยนะไอ้สัตว์มึงกินขี้ไปเลย เออ กูรู้ว่าถ้าโดนนี้มันจะตาย
Don't sound silent, silent.
One enemy remaining.
เย็ดเย็ดเย็ดไซเลนไซเลนกูมีเบอร์ละดีที่กูมีอ้อมันฆ่าตายกันแล้วกูยิงปืนนี้ทิ้งหมดเลย
Match point.
ไอ้ปืนนี้มันก็ยังดีนะ
Give me spike, give me spike.
เย็ดเย็ดเย็ดอิมีสไต
Give me spike.
Yes.
Give me spike.
Yes.
A, everyone A, everyone A.
อ้าวจูบกันทำไมอ่ะพวกมึงมองหน้ากูกูยิงแม่งไงมึงอย่าทำผู้หญิงแบบนี้มึงตาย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 อย่าครับคนผู้หญิง
Reloading.
Don't sound.
อ่ะปุ๊บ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 เจอพี่ดีกว่าน้องโอ๊ยอย่ากวนตีนไอ้โง่จะจูบแฟนกูอีกน้ำส้มสายชูเอาไว้กินเอาไว้ตายแล้วมึงตายไปเลยไอ้เหี้ยฝรั่งอยากกินฝรั่งเฮ้ยโรเล่น่ะอุ้ยทำไมควันเหมือนควันที่สูบบุหรี่เลย
Phoenix plant.
แต่มึงพูดไทยได้เหรอเนี่ยกูเพิ่งรู้ว่ามึงพูดไทยได้
Click four.
ฮะถ้ากูไม่คิดกูจะเล่นได้ไง
Four.
บิ๊กโฟบิ๊กโฟอะเพโฟอ่ะเพโฟกูก็มีเพโฟนี่ไงเพโฟเดี๋ยวกูพาไปดูนี่ไงเพโฟ
Seconds left.
เพโฟนี่ไงเพโฟนี่ไงเพโฟเพโฟเพโฟมึงเห็นหรือยังไอ้เพโฟเนี่ย
One enemy remaining.
ดูคลิปกูด้วยกูจะลงพรุ่งนี้นั่นแหละ
10 seconds left.
ปิดคลิปว่าบ๊ายบาย.